ละโว้เป็นรัฐโบราณในภาคกลาง ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา มาตั้งแต่คริสต์ศตวรรษที่ หก ในสมัยทวารวดี จนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ได้รวมเข้ากับรัฐอยุธยา โดยมีศูนย์กลางการปกครองอยู่ที่เมืองละโว้หรือเมืองลพบุรีในปัจจุบัน กล่าวได้ว่า ละโว้เป็นเบ้าหลอมทางวัฒนธรรมที่ส่งต่อให้กับอยุธยา และกลายเป็นหนึ่งในรากเหง้าที่สำคัญของวัฒนธรรมไทย มาแกะรอยรัฐที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีตแห่งนี้กัน ห้าพัน ปีมาแล้ว กลุ่มคนพูดภาษาในตระกูลภาษาออสโตรเอเชียติก หรือชาวออสโตรเอเชียติก อพยพเคลื่อนย้ายจากจีนตอนใต้เข้าสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้ปะทะสังสรรค์กับชาวหัวบินเนียนชนเผ่าพื้นเมือง สี่พัน ปีมาแล้ว ชาวออสโตรเอเชียติกแยกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มคนที่พูดภาษาในตระกูลภาษาย่อยมุนดา อพยพเข้าสู่ภูมิภาคเอเชียใต้ และกลุ่มที่สองคือกลุ่มคนที่พูดภาษาในตระกูลภาษาย่อยมอญเขมร แยกออกเป็นสามสาย กระจายอาศัยอยู่ทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้แก่ สายเหนือ ประกอบด้วย ชาวคาซี ปะหล่อง ขมุ และมัง สายตะวันออก ประกอบด้วย ชาวเวียด กะตู เขมร ปอ และบานา สายใต้ ประกอบด้วย ชาวมอญ แอสเลียน และนิโคบา สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว สมัยสุวรรณภูมิ บริเวณลุ่มน้ำลพบุรีป่าสัก ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา เกิดชุมชนโบราณในสมัยปลายยุคโลหะ ชุมชนโบราณนี้รู้จักถลุงโลหะ ประเภททองแดงและเหล็ก เพื่อนำมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับ พบเหมืองทองแดงโบราณในบริเวณหุบเขาวงพระจันทร์ และพบแหล่งแร่เหล็กขนาดใหญ่ที่บริเวณเขาทับควาย อำเภอโคกสำโรง นอกจากนี้ชุมชนโบราณยังมีการติดต่อแลกเปลี่ยนสินค้ากับต่างชาติ เช่น ชาวหลัวเย่จากเวียดนามเหนือ ชาวเตียนเย่จากยูนนาน ชาวซาวินจากเวียดนามตอนกลาง และชาวอินเดียจากเอเชียใต้เป็นต้น คริสตศตวรรษที่หนึ่ง สมัยก่อนทวารวดี ความเจริญทางด้านการค้าทางไกลข้ามสมุทรทำให้ชาวลุ่มแม่น้ำลพบุรีป่าสัก เริ่มรับวัฒนธรรมอินเดีย จากการติดต่อค้าขายกับชาวอินเดีย ต่อเนื่องมาตั้งแต่ศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสตกาล จากการขุดค้นทางโบราณคดีที่ศูนย์ทหารปืนใหญ่ บ้านท่าแค อำเภอเมือง เนินมะกอก อำเภอโคกสำโรง และซับจำปา อำเภอท่าหลวง พบโบราณวัตถุจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับทางอินเดีย ซึ่งอาจจะมีการเข้ามาตั้งถิ่นฐานด้วยก็เป็นได้ และรับผ่านจากชาวลุ่มน้ำแม่กลอง ท่าจีน ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองอู่ทอง หรือในเอกสารจีนเรียกว่า รัฐจินหลินที่นำไปสู่การจัดตั้งรัฐทวารวดีในคริสตศตวรรษที่หก คริสตศตวรรษที่หกสมัยทวารวดีพบเมืองโบราณมากมายบริเวณลุ่มน้ำลพบุรีป่าสักเช่นเมืองลพบุรีอำเภอเมืองเมืองวังไผ่อำเภอบ้านหมี่เมืองซับจำปาอำเภอท่าหลวงเมืองดงมะรุมเมืองบ้านใหม่ไผ่สาลีเมืองพรหมทินอำเภอโคกสำโรงโดยเฉพาะเมืองลพบุรีหรือเมืองละวะปุระเป็นเมืองสำคัญเทียบเท่าเมืองอู่ทองสุพรรณบุรีเมืองนครชัยศรีนครปฐมและเมืองศรีเทพเพชรบูรณ์เนื่องจากมีการพบเหรียญเงินที่มีจารึกภาษาสันสกฤตว่าละวะปุระที่เมืองอู่ทองคำว่าละวะปุระคือละโวที่มีปรากฏในจารึกภาษาเขมรและจากการขุดตรวจฐานโบราณสถานที่วัดนครโกษาศูนย์กลางของเมืองสมัยทวารวดีพบว่าฐานล่างเป็นฐานโบราณสถานสมัยทวารวดีแสดงถึงค่านิยมของผู้มีอำนาจใหม่สร้างสิ่งปลูกสร้างทับของเดิมอีกทั้งยังขุดพบประติมากรรมดินเผาและปูนปั้นที่ใช้ประดับฐานจำนวนมากซึ่งมีรูปแบบเหมือนประติมากรรมที่พบที่เมืองนครชัยศรีนครปฐมและเมืองคูบัวราชบุรีในสมัยทวารวดีกลุ่มคนพูดภาษาไทยสาขาตะวันตกเฉียงใต้อพยพเคลื่อนย้ายเข้าสู่ดินแดนไทยลาวในปัจจุบันคริสตศตวรรษที่เจ็ดตำนานและพงศาวดารกล่าวถึงพระเจ้าจักรพรรดิกษัตริย์แห่งละวปุระได้ส่งพระนางจามเทวีไปครองเมืองหริภุญชัยลำพูนปีคริสตศักราชหกร้อยหกสิบสองและพระนางทรงนำเอาวัฒนธรรมทวารวดีขึ้นมาสู่ลุ่มน้ำปิงทางภาคเหนือของไทยเป็นครั้งแรกอีกด้วยคริสตศตวรรษที่สิบเมืองละวปุระเข้าสู่กลียุคจากตำนานพงศาวดารและจารึกกล่าวถึงสงครามสามนครปีคริสตศักราชเก้าร้อยสี่สมัยพระเจ้าอุจฉิตตจักรพรรดิเสียเมืองให้แก่พระเจ้าชีวกะแห่งสิริธรรมนครหรือตามพลลิงสงครามกับเมืองหริภุญชัยปีคริสตศักราชเก้าร้อยเจ็ดสมัยพระเจ้ากัมโพชพ่ายแพ้แก่พระเจ้ากัมพลแห่งหริภุญชัยเกิดโรคระบาดระหว่างปีคริสตศักราชเก้าร้อยเจ็ดถึงเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดผลจากสงครามต่อเนื่องเทียบช่วงเวลากับพระเจ้ากัมพลของราชที่หริภุญชัยที่เกิดโรคระบาดเป็นเวลาหกปีสงครามกับเมืองพระนครปีคริสตศักราชเก้าร้อยสี่สิบหกพระเจ้าราเชนทรวรมันที่สองขยายอำนาจเข้าสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกตามจารึกปราสาทเบงเวียน เค แปดเจ็ดสอง เมืองละวปุระพ่ายแพ้และถูกปกครองช่วงเวลาสั้นๆพบเทวสถานปรางแขกหรือปรางแขกสร้างขึ้นในคริสตศตวรรษที่สิบเป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดูและเป็นโบราณสถานแบบเขมรที่เก่าแก่ที่สุดและสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของลพบุรีผลจากสงครามต่อเนื่องการเกิดโรคระบาดและแรงกดดันจากการอพยพเคลื่อนย้ายของชาวไทยเข้าสู่บริเวณภาคกลางตอนบนหรือในชินกาลมาลีปกรณ์เรียกพื้นที่บริเวณดังกล่าวว่า สยามเทศะทำให้ชาวมอญที่เหลืออยู่บางส่วนได้อพยพย้ายถิ่นฐานออกไปเมืองละวปุระที่เคยเป็นศูนย์กลางความเจริญทางศาสนาวัฒนธรรมและการติดต่อค้าขายที่สำคัญแห่งหนึ่งของรัฐทวารวดีกลายเป็นเมืองร้างในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่สิบ คริสตศตวรรษที่สิบเอ็ดสมัยอิทธิพลเขมรเมืองละวปุระหรือเมืองละโวในจารึกภาษาเขมรถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของเมืองพระนครในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันหก โดยพระองค์ได้ส่งแม่ทัพศรีลักษมีปฏิวรมันมาปกครองและฟื้นฟูเมืองละโวให้กลับมาสมบูรณ์และเจริญรุ่งเรืองดังเก่าพบจารึกสามหลักกล่าวถึงสภาพทางสังคมการเมืองและวัฒนธรรมของเมืองละโวในรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งได้แก่จารึกสารสูงภาษาเขมรหลักที่หนึ่งจารึกสารสูงภาษาเขมรหลักที่สองและจารึกศาลเจ้าเมืองลพบุรีหลักที่ยี่สิบเอ็ดตามตำนานและพงศาวดารระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด ละโวกับหริภุญชัยทำสงครามกันอีกครั้งเป็นสงครามธรรมยุทธสองครั้งผลัดกันแพ้ชนะและอีกสองครั้งเป็นละโวยกทัพไปรุกรานหริภุญชัยแต่พ่ายแพ้กลับไปทั้งสองครั้งและหลังจากนี้ไปละโวกับหริภุญชัยไม่พบการทำสงครามกันอีกเลยคริสตศตวรรษที่สิบสองเมืองละโวมีความพยายามที่จะเป็นอิสระจากเมืองพระนครสลับกับการตกอยู่ภายใต้การปกครองของเมืองพระนครจากเอกสารจีนซ่งฮุ่ยเย่าจีเก่าหรือบันทึกเรื่องสำคัญของราชวงศ์ซ่งโดยมีสีทรงนักภูมิศาสตร์สมัยราชวงศ์ชิงเป็นผู้ชำระกล่าวว่าในรัชสมัยจักรพรรดิซ่งฮุ่ยจงแห่งต้าซ่งได้ส่งทูตไปหลอหูกัวละโวปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีและติดต่อค้าขายกันแสดงถึงอำนาจการปกครองหัวเมืองของเมืองพระนครอ่อนแอลงตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่สิบเอ็ดภายหลังพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งสวรรคตจีนอาจมองว่าเมืองละโวเป็นรัฐอิสระแต่เมื่อถึงรัชสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่สองเมืองพระนครได้กลับมามีอิทธิพลทางการเมืองเหนือเมืองละโวอีกครั้งจากภาพสลักบนผนังระเบียงปราสาทนครวัดด้านทิศใต้ปีกตะวันตกประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด มีข้อความจารึกว่าพระกมรเตงอันศรีชัยยะสิงหวรมันนำพลละโวเครื่องแต่งกายและกิริยาท่าทางของเจ้านายบนหลังช้างกับไพร่พลในขบวนล้วนมีความสัมพันธ์กับวัฒนธรรมของเมืองพระนครโดยตรงอย่างไรก็ตามปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมืองละโวได้ส่งทูตไปจีนเป็นครั้งแรกตามเอกสารจีนซ่งสื่อกล่าวว่าในรัชสมัยจักรพรรดิซ่งเกาจงแห่งต้าซ่งหลอหูกัวละโวถวายช้างที่ฝึกแล้วซึ่งเป็นการยืนยันว่า เมืองละโว้เป็นรัฐอิสระหลังพระเจ้าสุริยวรมันที่สองสวรรคตปลายคริสตศตวรรษที่สิบสองเมืองละโว้ถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของเมืองพระนครอีกครั้งในรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดที่ได้ขยายอิทธิพลทางการเมืองมาภาคกลางของไทยในปัจจุบันจารึกปราสาทพระขันกล่าวว่าพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดได้สร้างพระชัยพุทธมหานาคแล้วพระราชทานไปให้หัวเมืองต่างๆยี่สิบสามแห่งเพื่อสักการะบูชาและบรรดาเมืองที่กล่าวถึงนั้นมีชื่อละโวทยาปุระระโวรวมอยู่ด้วยพระองค์ยังส่งพระราชโอรสศรีนฤปตินทรวรมันมาปกครองที่เมืองละโวเมืองละโวจึงกลายเป็นเมืองลูกหลวงของเมืองพระนครพบศิลปะเขมรแบบบายนมากมายเช่นพระปรางสามยอดโบราณสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของลพบุรีศูนย์กลางของเมืองสมัยอิทธิพลเขมรเป็นปราสาทที่สร้างจากศิลาแลงประดับลวดลายปูนปั้นเพื่อเป็นพุทธสถานในนิกายวัชรยานหรือประติมากรรมพระพุทธรูปนาคปรกปางสมาธิเป็นต้น คริสตศตวรรษที่สิบสามเมืองละโวเป็นรัฐอิสระหลังจากพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดสวรรคตอิทธิพลทางการเมืองของเมืองพระนครค่อยๆเสื่อมถอยรัฐละโวจึงเริ่มพัฒนาศิลปวัฒนธรรมเป็นของตัวเองโดยการรับอิทธิพลทางพุทธศาสนานิกายเถรวาทจากเมืองพุกามมาผสมผสานกับศิลปะแบบเขมรกลายเป็นปรางพระธาตุที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุสร้างขึ้นประมาณปลายคริสตศตวรรษที่สิบสามศูนย์กลางของเมืองสมัยหลังอิทธิพลเขมรมีการสร้างพระพิมพ์เช่นพระหูยานพระร่วงและสร้างพระพุทธรูปสมัยอู่ทองปางมารวิชัยเป็นต้นปลายคริสตศตวรรษที่สิบสามมหาอำนาจประจำภูมิภาคอย่างเมืองพุกามและเมืองพระนครเสื่อมลงจากการทำสงครามกับมองโกลสมัยกุบไลข่านเปิดโอกาสให้เมืองระโวและเมืองสุโขทัยได้เติบโตเอกสารจีนหยวนสื่อระบุว่ากุบไลข่านวางแผนจะโจมตีหลอหูกัวละโวและเซียนกัวสุโขทัยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่ถูกขุนนางคัดค้านให้เปลี่ยนมาใช้วิธีทางการทูตแทนบันทึกมาโคโปโลกล่าวถึงการเดินทางเยือนอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตามคำสั่งของกุบไลข่านในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เรียกเมืองระโวว่าโลคัชและคนพื้นเมืองเรียกว่าสยามแสดงถึงกลุ่มประชากรในเมืองละโวมีการเปลี่ยนแปลงจากกลุ่มคนพื้นเมืองที่พูดภาษามอญเขมรในสมัยทวารวดีมีชาวมอญเป็นกลุ่มหลักสมัยอิทธิพลเขมรมีชาวเขมรเป็นกลุ่มหลักและสมัยหลังอิทธิพลเขมรมีชาวไทยกลุ่มพูดภาษาไทยเป็นกลุ่มหลักชนชั้นปกครองเมืองละโวอาจสื่อสารได้ทั้งสองกลุ่มภาษาก็เป็นได้รัฐละโวหลอหูกัวส่งทูตไปจีนหลายครั้งเอกสารจีนหยวนสื่อระบุปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด และ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ช่วงเวลาไล่เลี่ยกับรัฐสุโขทัยเซียนกัวในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงได้ส่งทูตไปจีนหลายครั้งเช่นกันดูเหมือนเป็นการแข่งขันกันสร้างอิทธิพลในภูมิภาคนี้ทั้งทางด้านการเมืองและด้านเศรษฐกิจระหว่างสองรัฐนี้ คริสตศตวรรษที่ สิบสี่ หลังจากพ่อขุนรามคำแหงสวรรคตไป รัฐละโว้ไม่ได้ส่งทูตไปจีนอีกเลย ขณะเดียวกันกลุ่มรัฐไทยที่ขึ้นกับสุโขทัยก็แยกตัวเป็นอิสระ เช่น รัฐสุพรรณภูมิ รัฐนครศรีธรรมราช เป็นต้น ในเอกสารจีนหยวนสื่อเรียกสุโขทัยว่าซูกุไถ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนเซียนกัว จีนยังคงใช้เรียกอยู่ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อย ซึ่งอาจหมายถึงรัฐสุพรรณภูมิ รัฐละโว้และรัฐสุพรรณภูมิอาจเกี่ยวดองกัน จนนำไปสู่การสถาปนารัฐอยุธยา ในเอกสารจีน ซินหยวนสื่อ และเตาอีจื้อเลี่ย หรือบันทึกย่อเผ่าชาวเกาะ กล่าวถึงเซียน สุพรรณภูมิ รวมเข้ากับหลัวหูละโว ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ก่อนพระรามาธิบดีที่หนึ่ง สถาปนารัฐอยุธยาหนึ่งปี